เต็มมากวิปากมันยกอ่ะ อืมชอบสวยแล้วค่ะ หนึ่งวันทำสวยกับปายที่ฟิออร่าจะทำอะไรกันบ้างไปดูค่ะ หนึ่งวันทำสวยของปายวันนี้นะคะขอให้หมอเพชรมาช่วยดูหน่อยว่าปายทำสวยอะไรได้บ้างให้เดินออกจากฟิออร่าแล้วสวยยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
เรียกว่าทำสวยแบบสบายๆครับผมเนาะในส่วนของคุณปายวันนี้นะครับเห็นอีกส่วนหนึ่งครับร่องแก้มก็จะมีฝั่งซ้ายที่เล็กกว่าก็เลยทำให้เราต้องเติมฝั่งซ้ายที่มากกว่าฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าด้านซ้ายเนี่ยจะพบว่ามันมีส่วนที่พร่องมากกว่าวันนี้ก็เลยทำการเติมในบริเวณแก้มส่วนกลางเล็กน้อยครับบริเวณร่องแก้มและที่สำคัญบริเวณร่องน้ำหมากเล็กน้อยครับสังเกตได้ว่าแม้จะเติมฝั่งนี้ไปใบหน้าสองฟากสมมาตรกันมากขึ้นแต่หากผมเติมไปเยอะๆให้มันเทียบเท่ากับฝั่งนู้นเลยเราก็จะเสียอัตลักษณ์งั้นก็พยายามปรับให้มันดูดีในลักษณะของข้างนี้แล้วกันร่องแก้มเต็มขึ้นครับตรงมุมปากก็ดูดีมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
ค่ะ ค่ะ เต็มมากวิปากมันยกอ่ะ
มันจะยิ้มตลอดเวลา
อืมชอบจริงๆตกใจมากเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ไม่เคยเติมมาก่อนเลยนะปายไม่เคยรู้ว่ามันคือเรียกว่าร่องน้ำหมากแต่รู้สึกว่าปากมันตกลงนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าสามารถใช้ฟิลเลอร์นะคะดันเพื่อให้ปากเราเนี่ยดูยกขึ้นได้ชอบมากค่ะ คือหมอเพชรละเอียดอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้รู้สึกว่าหมอมีความละเอียดมากๆเพราะว่าเวลาอย่างปกติเมื่อกี้เราเองอ่ะเรารู้สึกว่าโอ๊ยโอเคมันค่อนข้างสมมาตรกันแล้วแต่พอหมอเพชรดูแบบอีกนิดเดียวหมอคือแบบขออีกนิดนึงนะแล้วมันเป็นนิดจริงๆที่พอหมอเติมเข้าไปนิดสุดท้ายนั่นน่ะมันทำให้ปากมันดูยกขึ้นแบบได้มากกว่าที่เราเห็นอีกอ่ะแล้วมันก็กลายเป็นแบบว้าวผลลัพธ์มันสุดยอดเลยค่ะ